เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 11 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะทนายตั้มนะคะเตรียมพาลุงพลค่ะมอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคดีน้องชมพู่หลังถูกศาลออกหมายจับขณะสื่อปักหลักแน่น บรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะสื่อมวลชนจากหลายสำนักเดินทางมาปักหลักรอรายงานข่าวกันเป็นจำนวนมากค่ะหลังนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะคะเตรียมนำตัวนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลผู้ต้องหาตามหมายจับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เข้ามอบตัวกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้ค่ะทั้งนี้หลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายศาลเข้าไปปิดล้อมและตรวจค้นที่บ้านพักของลุงพลตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแต่ปรากฏว่าไม่พบตัวลุงพลค่ะโดยมีรายงานว่าลุงพลได้ออกจากบ้านเมื่อช่วงกลางดึกทำให้เจ้าหน้าที่นะคะได้ประชุมวางแผนเพื่อปูพรมอีกครั้งก่อนที่ทนายตั้มแจ้งว่า จะนำพาเข้ามอบตัวค่ะ ต่อกันที่ประเด็นของการเมืองนะคะจุรินทร์ค่ะย้ำมติพรรคเห็นชอบพรบงบประมาณพร้อมกับตอบทักษิณนะคะประชาธิปัตย์ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะกล่าวถึงการลงมติของพรรคหลังสสบางส่วนอภิปรายไม่สนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ว่าเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาเพราะที่ประชุมพรรคมีมติให้ความเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวและมีมติตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาในวาระที่ 2 แล้วส่วนเรื่องการอภิปรายเป็นการแสดงความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นแต่การลงมติยังเป็นไปตามมติของพรรคค่ะ ส่วนกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถามพรรคประชาธิปัตย์ถึงจุดยืนพรรคร่วมรัฐบาลนายจุรินทร์กล่าวว่าประเด็นนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าใครเป็นคู่ขัดแย้งของใครซึ่งคนหนึ่ง เสนอกฎหมายนิรโทษกรรมจนถูกยึดอำนาจส่วนอีกคนก็ยึดอำนาจนะคะเป็นเรื่องปกติของคู่ขัดแย้งประกอบกับเป็นฝ่ายค้านที่อาจจะแสดงความเห็นไปในทิศทางที่ไม่สอดคล้องกับรัฐบาลซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะขณะเรื่องการแสดงความเห็นในที่ประชุมสภาทุกคนมีสิทธิเสนอแนะในขอบเขตหรือให้ความเห็นในทางสร้างสรรค์ซึ่งสมาชิกพรรคได้ทำตามกรอบนั้นอยู่ส่วนเรื่องพรรคร่วมรัฐบาลนั้นพรรคประชาธิปัตย์ถือเป็นส่วนหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลเพราะเป็นรัฐบาลผสมดังนั้นพรรคที่เป็นแกนนำหลักจะต้องไปสร้างความเสถียรภาพให้เกิดขึ้นซึ่งพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีหน้าที่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด สำหรับเสถียรภาพในพรรคร่วมรัฐบาลยังเหนียวแน่นหรือไม่นายจุรินทร์ไม่ขอให้ความเห็นแต่ขอให้ไปสอบถามความเห็นจากพรรคแกนนำโดยได้กำชับให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับประชาชนค่ะ ปิดท้ายกันที่ประธานสภานะคะยืนยันว่าตำรวจสภาไม่ผิดย้ำทำหน้าที่ตรงไปตรงมากำชับรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตามคำสั่งของประธานรัฐสภาค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีกระทบกระทั่งระหว่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับตำรวจสภาว่าได้รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วและได้เรียกตำรวจคนดังกล่าวเข้ามาสอบถามข้อมูลเมื่อช่วงเวลา 22 นาฬิกานะคะพบว่ามีปัญหากับผู้ติดตามรัฐมนตรีที่ฝ่าฝืนมาตรการป้องกันโควิด -19 ของสภาผู้แทนราษฎรโดยตำรวจคนดังกล่าวได้ยอมรับว่าพูดเสียงดังซึ่งเป็นบุคลิกส่วนตัวไม่ได้ก้าวร้าวทางผู้บังคับบัญชาก็ได้ให้ตำรวจคนดังกล่าวขึ้นไปขอโทษสมาชิกเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาแต่กรณีนี้ตำรวจของสภาได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาพร้อมย้ำกับทางรัฐมนตรีต้องปฏิบัติตามคำสั่งของประธานรัฐสภาเพราะเป็นมาตรการในการป้องกันโรคทั้งนี้ส่วนตัวมองว่าสสมีความระมัดระวังอยู่แล้วแต่บุคคลภายนอกไม่อาจทราบได้จึงเป็นที่มาของการจำกัดบุคคลที่จะเข้าสู่พื้นที่ค่ะ ส่วนมีถึงขั้นต้องมีการคุกเข่าขอโทษหรือไม่นั้นนายชวนเชื่อว่าเป็นคำแนะนำของผู้บังคับบัญชาเพื่อไม่ให้มีปัญหากับสมาชิกได้สั่งให้มีการตรวจสอบข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับได้ให้กำลังใจตำรวจคนดังกล่าวไม่ต้องเกรงกลัวต่อสมาชิกและผู้ติดตามค่ะ จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.